สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะพามานะครับสอนวิธีการนะครับเช็คสิทธิบัตรทองนะครับ หรือสิทธิบัตรประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ประกันสุขภาพถ้วนหน้าบัตรทอง สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะครับ เป็นสิทธิตามกฎหมายที่รัฐบาลนะครับ ให้คนไทยทุกคนนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดและตลอดช่วงชีวิตนะครับ เช็คสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ มาดูวิธีการเช็คสิทธิ์บัตรทองกันได้เลยนะครับ วิธีตรวจสอบสิทธิ์บัตรทองออนไลน์ มีอยู่ สาม วิธีการหลักๆนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ตรวจสอบทางแอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่า สปสช นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าใช้งานฟังก์ชันตรวจสอบสิทธิ์ตนเองนะครับ และตรวจสอบสิทธิ์คนในครอบครัวได้ทันทีนะครับ มาดูวิธีการตรวจสอบสิทธิ์บัตรทองผ่านแอปพลิเคชัน สปสช กันได้เลยนะครับ หนึ่งนะครับ ให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ สปสช ขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ สอง นะครับ เมื่อท่านเปิดขึ้นมา ท่านก็จะมาเจอเมนูการใช้งานต่างๆนะครับ ให้ท่านกดคำว่าตรวจสอบสิทธิ์หลักประกันนะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านกดคำว่าตรวจสอบสิทธิ์บุคคลทั่วไปนะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านนะครับ กรอกข้อมูลของท่านให้เรียบร้อยนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ ให้ท่านกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ ช่องที่สองนะครับ ให้ท่านนะครับ กรอกวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับ ช่องที่สามนะครับ ให้ท่านใส่ตัวอักษรที่ท่านเห็นด้านบนนะครับ แล้วให้ท่านกดคำว่าตกลงนะครับ เมื่อท่านกดคำว่าตกลงแล้วนะครับ ท่านก็จะเห็นข้อมูลของท่านว่าสิทธิ์ของท่านอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดนะครับ อยากจะเปลี่ยนหน่วยบริการนะครับ สามารถเปลี่ยนได้โดยนะครับ ท่านต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ แล้วให้ท่านกรอกข้อมูลของท่านให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ วิธีที่สองนะครับ ตรวจสอบทาง ไลน์ Office Account นะครับของสปสช.นะครับ แอดเป็นเพื่อนง่ายๆนะครับ พิมพ์ค้นหา ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เอ็น เอช เอช โอ นะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ เพียงเลือกฟังก์ชันตรวจสอบสิทธิ์นะครับ และกรอกข้อมูลก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วนะครับ มาดูวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน ไลน์ Office Account ของสปสช.กันได้เลยนะครับ หนึ่งนะครับ ให้ท่านเปิด ไลน์ ของท่านขึ้นมานะครับ ให้ท่านกดตรงขวามือนะครับ ที่มีรูปคนที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ สอง นะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านกดคำว่าค้นหาตรงขวามือนะครับ สาม นะครับ ให้ท่านกดคำว่า ไลน์ ไอ ดี นะครับ แล้วให้ท่านใส่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เอ็น เอช เอช โอ นะครับ เมื่อท่านเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วนะครับ ให้ท่านกดเข้าไปที่ห้องแชทนะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านกดคำว่าตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ตรงซ้ายมือนะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับให้ท่านนะครับใส่ข้อมูลตามช่องต่างๆนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ ให้ท่านใส่หมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ ช่องที่สองนะครับ ให้ท่านใส่วันเดือนปีเกิดของท่านนะครับ ช่องที่สามนะครับ ให้ท่านใส่ตัวอักษรที่ท่านเห็นอยู่ด้านบนนะครับ แล้วกดคำว่าตกลงนะครับ ท่านก็จะเห็นข้อมูลของท่านว่าท่านมีสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่ไหนนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ต่อมานะครับ วิธีที่สามนะครับ ตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์นะครับ สปสช.นะครับ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอช โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าเมนูประชาชนเลือกหัวข้อตรวจสอบสิทธิ์นะครับ หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ มาดูวิธีการตรวจสอบบัตรทองผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอช โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของสปสช.กันได้เลยนะครับ หนึ่งนะครับ ให้ท่านเปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอช โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วให้ท่านคลิกตรงขวามือตรงนี้นะครับ แล้วให้ท่านคลิกเมนูประชาชนนะครับ แล้วคลิกตรงตรวจสอบเมื่อท่านคลิกเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านกรอกข้อมูลของท่านให้เรียบร้อยนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับให้ท่านใส่หมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ ช่องที่สองนะครับให้ท่านใส่วันเดือนปีเกิดของท่านนะครับ ช่องที่สามนะครับให้ท่านใส่ตัวอักษรที่ท่านเห็นด้านบนนะครับแล้วคลิกคำว่าตกลงนะครับแล้วท่านก็จะเห็นข้อมูลของท่านว่าสิทธิบัตรทองของท่านอยู่ที่ไหนนะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสามวิธีนี้ท่านชอบวิธีไหนมากที่สุดนะครับก็ช่วยกดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับสวัสดีครับ